ค่ะ เราจะมาบันทึกนะคะ การใส่ข้อมูลตำแหน่งฝ่าย และก็แผนกในบริษัทนะคะ ให้เราเข้าที่ฐานข้อมูลนะคะ ค่ะ เลือกที่เพิ่มนะคะ ทับแก้ไขตำแหน่งงานนะคะ กด F3 นะคะ เพื่อเพิ่มค่ะ นะคะ แล้วก็รหัสนะคะ ก็คือ 01 ชื่อภาษาไทยนะคะ ก็คือผู้จัดการ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือรหัสนะคะ ก็คือ 02 ชื่อภาษาไทยนะคะ ก็คือพนักงานขายนะคะ กด F10 เพื่อบันทึกนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมา รหัสนะคะ ก็คือ 03 ชื่อภาษาไทยนะคะ ก็คือบัญชีการเงินนะคะ รวมกันค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกนะคะ เราทำการบันทึกนะคะ ตำแหน่งงานเสร็จแล้วนะคะ กดออกนะคะ ยกเลิกข้อมูลนี้ก็คือข้อมูลที่เรายังไม่ได้บันทึกนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะมีฐานข้อมูลตำแหน่งของพนักงานครบทั้ง 3 นะคะ กดออกนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการบันทึกรายการต่อไปนะคะ ก็คือเพิ่มทับแก้ เราให้เราเลือกที่รายการเพิ่มทับแก้ไขรายชื่อฝ่ายนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือฝ่ายนะคะ ยังไม่ระบุนะคะ ก็คือให้กด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ หรือคลิกเพิ่มไปได้เลยนะคะ รหัสนะคะก็คือ 01 ชื่อภาษาไทยนะคะ ก็คือขายค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกนะคะ ค่ะ แล้วก็รหัสนะคะก็ 02 นะคะ ชื่อภาษาไทยนะคะก็คือบัญชีค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราทำการออกนะคะ กดยกเลิกข้อมูลนี้ก็คือยกเลิกข้อมูลที่เรายังไม่ได้บันทึกอะไรนะคะ กด Yes ค่ะ ค่ะ รายงานแล้วก็เราก็มีรายชื่อฝ่ายนะคะ คือ 3 อันก็คือ 00 ก็คือไม่ระบุ 01 ก็คือขาย และก็ 02 นะคะ ก็คือบัญชีนะคะ กดออกค่ะ รายการต่อไปนะคะ เราก็จะมาเพิ่มแก้ไขรายชื่อแผนกนะคะ ค่ะ อันที่ 4 นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ จะแก้ไขนะคะ ให้เป็นจากขีด เปลี่ยนขีดจากขีดนะคะ ให้เป็น 00 นะคะ กด F10 เพื่อเซฟค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมากด F3 นะคะ เพื่อเพิ่มนะคะ รหัสก็คือ 01 ชื่อภาษาไทยนะคะ ก็คือขาย รหัสฝ่ายนะคะ ก็คือ 01 นะคะ ขายนะคะ ระบบจะรันให้เราอัตโนมัตินะคะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ จากนั้นนะคะ รหัสก็คือ 02 ชื่อภาษาไทยนะคะ ก็คือบัญชีค่ะ ชื่อฝ่ายนะคะ รหัสฝ่ายนะคะ ก็คือ 02 ค่ะ แล้วก็ระบบจะรันให้เราอัตโนมัตินะคะ ก็คือบัญชีค่ะ กด F10 เพื่อเซฟนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาออกนะคะ ยกเลิกข้อมูลนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ข้อมูลที่เรายังไม่ได้บันทึกนะคะ ค่ะ กลับมาหน้าที่เพิ่มทับแก้ไขรายชื่อแผนกนะคะ ก็จะมี 3 แผนกค่ะ ก็คือ 00 ไม่ระบุ 01 ขาย 02 บัญชีนะคะ ค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ การใส่ข้อมูลตำแหน่งฝ่าย และก็แผนกของแผนกในบริษัทนะคะ กดออกค่ะ เพื่อกลับสู่หน้าหลักค่ะ ขอบคุณค่ะ